ของทุกปีนะครับ ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสา มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โต๊ะหมู่เครื่องทองน้อยครับ ตรงหน้าวันทยาพัฒน์ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานเปิดโปรยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะและทำความเคารพ
มือลง และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองพระมหาราช ข้าพเจ้าทั้งหลายจะพร้อมใจร่วมกันทำ
พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกา และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้า การบันทึกภาพด้านในหอประชุมแห่งนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีจุดหนึ่งนะครับ
โอเคครับ
เอาเดี๋ยวไปงั้นเตะบอล
มันลึกไหม ถ้าไม่ลึกไม่เป็นไรอันนี้เก็บ เรามาวางแล้วก็กดมือลงไปอีกทีนึง ใช่ไหมเวลาน้ำมันมาเต็ม โยนไป แล้วเดี๋ยวเรา
เราไปนั่งกินกาแฟเจอคุยกัน